แล้วหมาเลยได้30,000 40,000เลยด้วยนะ
โอ้มันมาครับ
ลูกอยู่คน
เอา ไม่ได้ละ
โทษไปมาครับแม่บ่มาเลย
อืม
มา
โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆที่
ชุดต่องวด
ก็เป็นหยังดอกก็คนว่าสองตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง นับภาษาอีหยังคนยางถิ่นกับเฮาเนาะ
68จะแม่นเลย68เพราะว่ากระดาษมันหลายผลเหมือนกันเท่าเรียกว่าได้กลับหัวก็ได้บอก FC อยู่ว่าระวัง6กับ9ตัวเดียวกันเด้อ
อืม อืม
มันเหมือนกันไปแล้ว
มันเหมือนกันเลยใส่แฟตดิ
ว่า บ้านเลขที่96เนาะ
ครับ
ก็บ่เฮียนเจ้าของก็เลยบ่เตียวเก่า
อืม อืมครับผม
ไปกินเฮียนป้าพุ่นน่ะ
ครับ
เออ
โอ้ย
ตามแนวทางของหมอดูพี่น้องเด้อแนวทาง
พ่อให้มันก็ 57 58
ในการเสี่ยง
แม่น 57
และ
สลากกินแบ่งรัฐบาล
58 68 ครับผม
68ครับ
68ตัวกันซ้ำนี่
เออ
68แล้วก็บอกอยู่พี่น้อง FC ทุกท่าน
บ่ได้เอาหัวขึ้นให้เนาะ
เพราะว่าเขาบอกบุญนั่นว่าอย่ามันหลายตัว
อืม
แม่น
ให้พี่น้องไปกลับเอา
บาดนี้ก็คือสิจ้อมกว่าเก่าอยู่ดอก
เจ้า
เออบาทนี่ครับอยู่ที่ครับผม
นะ
อืม
เออ
จ้อมเขาก็เก่าเด้อบาทนี่
เป็นคนดันแรงคนไหนก็มีเออ เอาเจ้า
ก็ตีเอา
อืม
เดียวก็
แม่น
เป็นจังไดพ่อคือว่าให้ตีเอาคือบ่ตีให้รถ
มันตียากอยู่บ่
ต้องหวัดบอกว่า
แม่น
โอ้
พอดีวันพระพอดีเลยติ
แม่น
โอ้
มาก มานั่งอยู่กับที่งาน
ครับ
ครับผม
ผู้หญิงคือเก่า
พวกเขาบ่
แต่ว่าผู้หนึ่งทอกันม่านอ่างลางทั้งคู่มันนั่งเฮี้ยงกัน
ป้าโอ้
แม่นหยังล่ะ
โอ้แม่ม่าน
ม่านทั้งคู่
โอ้
แม่ม่านนี่
เออ
สองคนท้องทอกัน
โอ้
ต้องต่อกันเป็นม่านทั้งคู่
อ่า ม่านทั้งครู
มีท้องทั้งคู่ก็ถูกไหมครับพี่ครับ
แม่น
อ่า
ผมตั้งท้องนะ
เออ
ตั้งท้องเต็มที่แก่เต็มที่
แม่น
เออ
โอ้ว่าเป็นอันตองวัน
ครับผม
มาแล้วกับสองคน
สองคนนั่งเฮี้ยงกันนั่นแหละบอกที่นั่น
โอ้นั่งเงียบกันสองรองอยู่
ผมก็ว่ายางมาทั้งคุณ
ครับผม
มาเห็น มอไซค์เฮาอย่างนั้น
โอ้
ให้ตีกะทีตีง่ายๆ
อืม อ่า
33
อืม
32 31
32 33 31เอ้ามันคือเป็นสามพอ
อืม
ใช่แล้วล่ะตีใช้สามเลย
มันเป็นยังไงครับว่ามีสาม
เพราะ ส่วนมากฝันเห็นผู้หญิงน่ะมักจะมีสามปี
คน คนตั้งท้องนี่
แม่น บางคนก็ว่าผู้หญิงเป็นสี่
ครับ
ครับผม
แต่คันฝันเห็นผู้หญิงมักที่สามปี
อ๋อ
บทิศสาม
บ่คือหมู่แม่นถ้าเห็นผู้ชายเป็นสี่
อ๋อ
โอ้
ไปตีใส่ซีเห็นผู้หญิงนั้นบ่ถือ
เอาคนมีท้องนี่ก่อน
ยังว่าม่านน่ะดิ
เออ
มาเฮี้ยงกันมันก็สิ33ตัว
เออ
โอ้
พอมันตีแบบนั้นพี่
ต้องตีแบบกันเด้อ FC ครับผม แต่ว่าส่วน FC ตีแบบใดก็
ก็สิ31ก็จังซี่ล่ะเพราะมีลูกน้อยในท้องนี่
เออ
คันสิตีใส่ม่านก็ตีใส่สามตัวเลยล่ะคันบ่033ก็031
โอ้0
32เพราะสองคน
เออ
หลีกบ่ได้
ครับ มาสองอยู่แล้ว
คันบ่ตีใส่เป่ามันทอกัน
เออแต่ผู้บางคนเพิ่นก็สิตีใส่สี่เนาะ
เออ
แต่ว่าพ่อตีเป็นสาม
กันไว้ก็ได้
อืม
ลัทธิฝันบ่คือกัน
ครับผม
คือฝันว่าเห็นเฮียนเนี่ยขึ้นไปเทิงเฮียนน่ะมักสิเป็นห้าเทิงเฮียนห้าเฮียนหก
เออ
โอ้เจ็ดแน่นอนซั่น
ก็พ่อก็
เฮ้ย
อ๋อของพ่อนี่สิเก็บแน่นอน
โอ้ปากบ่ติงจริงว่ามานางซื่อ
นั่งเฮี้ยงกันลองซองเนาะ
ว้ายเฮี้ยงกันละม่านอุ้ง
พอกันอีก
แม่นใส่เสื้อสีเดียวกันอีก
โอ้
ก็สิตีว่าเป่า
เออมีเป่ามีเบิ่
เอาม่านนี่สิเป็นศูนย์บ่ศูนย์ก็สิ033 044กันสิตีขึ้นเป็นยิ่งเป็นใช่
ครับ
เออ
033 044
แต่สองคนนี่มันก็สิ32บ่31บ่
อ่า
คันบ่ตีหนึ่งเด็กน้อยอยู่ในท้องนี่
ครับผม
คันบ่เอาศูนย์บัดท้องไผอ้างลัง
เออ
00เหรอพ่อ
วิ่งไหนศูนย์ศูนย์
บ่เอา
โอ้
ก็อยู่หลักร้อยเนี่ยก็มีศูนย์
ครับ
โอ้ศูนย์ต้องอยู่หลักร้อย
หันหน้าเข้ามา
044 033 031และ032
เออ
031
เออ
032
มีคำว่าแหลกอีกครับ FC ครับ
แต่ไอ้รออีกสักคน
ครับผม
แต่เก่ามันใกล้ๆมือมันมากชั่ว
เพราะว่าขั้นตีบ่ถือคนสิมาย่ำบ่พ่อ
ๆแม่น
ขั้นตีถือก็สิมาย่ำคือเก่า
แม่น
โอ้ให้ว่าใกล้ๆนี่ต้องมาละ
มากันบ่มาหาก็มาหายายอยู่เนี่ย
อ๋อ
โอ้
แต่ว่าเขามานี่ตี
เขามาหายายมันเขามาเด็กง่าย
โอ้
ว่าหันยายถือแล้วก็ฝันเลยเห็นอาจารย์ไส้พูดมันเล่า
โอ้
แห่ไปหาแพร่เขาบินบาต
อืม
อาจารย์ไส้ขึ้นสร้าง
โอ้
โอ้อาจารย์ไส้
อืม
คุณสร้าง
เล่าไปหาขาแพร่เฮียนนั่นแพร่เฮียนนี่เนี่ยสวดแล้วก็ตีใส่เก็บเก่าเลย
โอ้อาจารย์ไส้
บ่แม่นพระเป็นแปด
ไส้กับ
อ่า
98ว่าซั่นออกอยู่บนหัว
โอ้ข้างบนข้างล่างเลย
แม่น
ป้าโต
พระพุทธรูปเป็นเก้าพระสงฆ์เป็นแปด
เออ
แต่เราขึ้นขี่สร้างเขาต้องอยู่บน
แล้ว
แล้วก็
ครับผมเอาแขกปอกกันมากเนาะครับเนาะ FC ครับผมขอเวลาอีกจัก2 นาที พอได้นั่นเพิ่น
ต่องวดเนาะพ่อเนาะฟังดีๆพี่น้องว่าแนวทางต่องวด
ต่องวด ครับ แนวทางต่องวดของพ่อหมอฝันตะมือ
หลัง
หลังวันพระพอดี ต้องงวดกับวันพระเนาะ
แต่ว่านั่งคือเอง
โอ้พ่อคือพ่อ
มันเท่ากันนี่
พ่อ คนฟองกันพี่น้อง44ก็ สวยอยู่นะ
033 044เป็นบ่พ่อแล้วก็032
032 31ไปเลย 31 32
เออสองตัวที่ 3132
คือสิ
เอาง่ายๆว่า31 32และ33พี่น้อง บ่หลายตัวชุดสามตัวก็เอาอะไรไปแต่01 0 031 030ฮอด032บ่หลายตัวพี่น้องเดี๋ยวที่ทุกท่านก็ไปพิจารณาเอา ว่าหัน แต่คือจังซี่ล่ะ
อืม
ถ้าเราสิเขียนไปก็คือสิส่งหลาย68กลับหัวมาเป็น6 7 98เนาะ
อืม
พอเพิ่นให้เขาแนวทางไปกับ68
มาฝัน คิวเลยได้ ว่าเลี้ยงปูซะแล้ว ได้ทุกข์หายากหลาย
อืม
หายเป็นโตน่าสั่งมาเลยได้ล่ะ
โอ้
แล้วสิมาเมื่อวันที่27สิมานอนเอาเด็กก็สิซื้องวดวันที่2เนี่ย
โอ้ มันสิมาเลย เอาพี่น้องเอ้ยรออีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ผู้เพิ่นฝันแม่นเพิ่นจะมานอนขอเลข
อืม
ขอโชคที่น้ำพุนี่
อืม
เนาะ
นอนกับบ่นอนนำกันนี่
เพิ่นจะให้เป็นโตเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แล้วก็นอนด้วย
เอาง่ายๆว่าเอาไผเอามัน
ฝันไผฝันมัน
ว่าหันได้ทั้งบนทั้งล่าง
เอ้าทำไมเขาไปเขียนสัตว์001กว่า31บ่
มือจะพาไปเนาะ
มันก็
0 031
เอาศูนย์จะรักร้อยเลย
เออ
หลักร้อย
033ไป
ครับ
032 031
032
031พ่อก็เขียนสามน้ำปนกันเลยตัว เออ ฮะพี่น้อง FC ทุกท่าน
เออ
31
แม่น
32
เนี่ย
33และ
ทีนี้แหละจะหาเลยต้องแลอะไรพร้อมพี่น้อง
ขึ้นว่าคือศูนย์บ่พลาด
วันนี้บ้าฟ้าก็บ่อยู่อีกแล้วพี่น้อง
แต่เลขที่นี่นี่แหละตีถึงหรือไม่
อืม
ตีถึงบ่
อ๋อมันจะมีอะไรแบบว่า033 032 044
ท่านชุดต่องวดหมอดูตาทิพย์งวดวันที่10วันที่2พฤษภาคม2567ครับรูปแบบแนวทางเกษมี ว่าไงพี่น้องจำยังไงก็คือ3 1 3 2 3 3 ส่วนสามตัวก็จะเป็น 033 031 032 ตัวกันก็คือ 044 ครับพี่น้องรูปแบบแนวทางชุดต่องวดหมอดูตาทิพย์ครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมา แอดเองก็ได้บอกพี่น้อง FC ทุกท่านว่าพี่น้องไป FC ระวังเด้อระวัง68เป็น98พี่น้องก็ไปกลับไปนำแน่ เพราะว่าทั้งช่องถ่ายมาเขียนลงไปมันจะเป็นหลายตัวงวดที่ผ่านมาแต่ลางคนก็มีโชคมีชัยอยู่ นี่เลยให้มาตามแนวทางชุดต่องวดของหมอดูตาทิพย์ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีงามๆครับ